ไข่ดาวค่ะ เดี๋ยวนี้เป็นคนจอยแล้วก็สิเป็นเนตรน้อยเอวสปริงคือสมัยเก่าแล้วเด้อพี่น้อง
เที่ยงคืนน่ะ
แม่ครัวกระจมแล้วแม่ครัวกระจมแล้วอย่าเพิ่งจมนะคะข้าวเจ้าค่ะมื้อนี้เมนูตอนเที่ยงนะบ่แม่นเงาะบ้านเด้เงาะโรงเรียนเด้ <laughs> หวานหวานจ้ากรอบพร้อมชมอีกรอบนะคะ หอมค่ะถือกินก็อิ่มแล้วนะคะหอมหลาย คนจอยเป็นจังซี่ล่ะถือกินแล้วจัดการอิ่มทันทีเด้ <laughs> สมัยก่อน <laughs> เขาเจ้าว่าแอลกิ้วคืออ่าแมงอีนูนหรือบ่แม่นแอลกิ้วคือมดตะน้อยเนาะเขาเจ้าว่าเนาะเดี๋ยวนี้ใกล้สิซ้ำนั่นแล้วเด้อบ่แม่นเงาะบ้านเด้เงาะโรงเรียนเด้ <laughs> หวานหวานจ้ากรอบพร้อมขอเพื่อนเด้อเพราะว่าจ่อยมากเลยช่วงนี้นะคะ มีผลไม้ด้วยนะคะเงาะเงาะอันเงาะโรงเรียนนะคะเงาะโรงเรียนเพียเพียนทั้งหลาย <laughs> เด็กดื่นเที่ยงคืนกับบ่ได้นอนนอนเลาะบ้านเพื่อนหลายนะคะให้ชมผลหมากหลากไม้ไปพร้อมเด้อแนวกินไปพร้อมค่ะขอบคุณดูกมะใหญ่คักแท้เป็นตาแซ่บเนาะ
เป็นตัวตัว
ป๊าดโธ่
ซี่โครง โครงไก่
ซี่โครงบุบ่แม่นซี่โครงบุญมาตัวซี่โครงไก่ <laughs> ไข่ดาวค่ะนะคะเพื่อนๆผัดตะเภาทะเลน่าอร่อยมากเลยนะคะวันนี้แดจังกึมโซสีมือเองเลยนะคะเพียเพียนทั้งหลาย <laughs> เด็กดื่นเที่ยงคืนกับบ่ได้นอนนอนเลาะบ้านเพื่อนหลายนะคะให้ชมผลหมากหลากไม้ไปพร้อมเด้อแนวกินไปพร้อมค่ะขอบคุณเดี๋ยวนี้เป็นคนจอยแล้วก็สิเป็นเนตรน้อยเอวสปริงคือสมัยเก่าแล้วเด้อพี่น้องนะคะเพื่อนๆผัดตะเภาทะเลน่าอร่อยมากเลยนะคะวันนี้แดจังกึมโซสีมือเองเลยนะคะทุกครั้งลูกมือ <laughs> อันนี้ก็น้ำซุปนะคะคนกันเด้อจ้าจังสิเห็นน้ำซุปป๊าดดูกมาใหญ่คักแท้เป็นตาแซ่บเนาะ
เป็นตัวตัวซี่โครง
ป๊าดโธ่
โครงไก่
ซี่โครงบุบ่แม่นซี่โครงบุญมาตัวซี่โครงไก่ <laughs> สมัยก่อน <laughs> เขาเจ้าว่าแอลกิ้วคืออ่าแมงอีนูนหรือบ่แม่นแอลกิ้วคือมดตะน้อยเนาะเขาเจ้าว่าเนาะเดี๋ยวนี้ใกล้สิซ้ำนั่นแล้วเด้อบ่แม่นเงาะบ้านเด้เงาะโรงเรียนเด้ <laughs> หวานหวานจ้ากรอบพร้อมที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยจ้าแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้อง ลูกมาใหญ่คักแท้ เป็นตาแซ่บเนาะ
เป็นตัวตัว
ป๊าด
ซี่โครง โครงไก่
โธ่ ซี่โครงบุบ่แม่นซี่โครงบุญมาตัวซี่โครงไก่ <laughs> หลายลูกอยู่ ผู้ใด สิบแปดลูกแม่นบ่เนี่ยคือหลายกว่านั้น
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบโอ้โห
เพื่อเพื่อเบิ้ล
สงสัยจะให้ประธานเยอะๆ
เที่ยงคืนเนี่ย
แม่ครัวกระจมแล้วแม่ครัวกระจมแล้ว อย่าเพิ่งจมนะคะ ข้าวเจ้าค่ะมื้อนี้ เมนูตอนเที่ยงนะ เดี๋ยวนี้เป็นคนจอยแล้วก็สิเป็นเนตรน้อยเอวสปริงคือสมัยเก่าแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> สมัยก่อน <laughs> เขาเจ้าว่าแอวกิ้วคือ อ่าแมงอีนูนคือบ่แม่นแอวกิ้วคือมดตะน้อยเนาะเขาเจ้าว่าเนาะเดี๋ยวนี้ใกล้สิซ้ำนั่นแล้วเด้อเพื่อนๆทั้งหลาย <laughs> ดึกดื่นเที่ยงคืนก็บ่ได้นอนนอนเลาะบ้านเพื่อนหลาย นะคะให้ชมผลหมากรากไม้ไปพร้อมเด้อแนวกินไปพร้อมค่ะ ขอบคุณ <laughs> สมัยก่อน <laughs> เขาเจ้าว่าแอวกิ้วคือ อ่าแมงอีนูนคือบ่แม่นแอวกิ้วคือมดตะน้อยเนาะเขาเจ้าว่าเนาะเดี๋ยวนี้ใกล้สิซ้ำนั่นแล้วเด้อที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยจ้า แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง แม่ครัวกระจมแล้วแม่ครัวกระจมแล้ว อย่าเพิ่งจมนะคะ ข้าวเจ้าค่ะมื้อนี้ เมนูตอนเที่ยงนะ
เที่ยงคืนเนี่ย
แม่ครัวกระจมแล้วแม่ครัวกระจมแล้ว อย่าเพิ่งจมนะคะ ข้าวเจ้าค่ะมื้อนี้ เมนูตอนเที่ยงนะบอกเพื่อนเด้อเพราะว่าจ่อยมากเลยช่วงนี้นะคะ มีผลไม้ด้วยนะคะเงาะ เงาะอันเงาะโรงเรียนนะคะเงาะโรงเรียนลูกมาใหญ่คักแท้ เป็นตาแซ่บเนาะ
เป็นตัวตัว
ป๊าดโธ่
ซี่โครง โครงไก่
ซี่โครงบุบ่แม่นซี่โครงบุญมาตัวซี่โครงไก่ <laughs> สมัยก่อน <laughs> เขาเจ้าว่าแอวกิ้วคือ อ่าแมงอีนูนคือบ่แม่นแอวกิ้วคือมดตะน้อยเนาะเขาเจ้าว่าเนาะเดี๋ยวนี้ใกล้สิซ้ำนั่นแล้วเด้อลูกมาใหญ่คักแท้ เป็นตาแซ่บเนาะ
เป็นตัวตัวซี่โครง
ป๊าดโธ่
โครงไก่
ซี่โครงบุบ่แม่นซี่โครงบุญมาตัวซี่โครงไก่ <laughs> สมัยก่อน <laughs> เขาเจ้าว่าแอวกิ้วคือ อ่าแมงอีนูนคือบ่แม่นแอวกิ้วคือมดตะน้อยเนาะเขาเจ้าว่าเนาะเดี๋ยวนี้ใกล้สิซ้ำนั่นแล้วเด้อ <laughs> สมัยก่อน <laughs> เขาเจ้าว่าแอวกิ้วคือ อ่าแมงอีนูนคือบ่แม่นแอวกิ้วคือมดตะน้อยเนาะเขาเจ้าว่าเนาะเดี๋ยวนี้ใกล้สิซ้ำนั่นแล้วเด้อบอกเพื่อนเด้อเพราะว่าจ่อยมากเลยช่วงนี้นะคะ มีผลไม้ด้วยนะคะเงาะ เงาะอันเงาะโรงเรียนนะคะเงาะโรงเรียน ชมอีกรอบนะคะ หอมคัก ถือกินก็อิ่มแล้วนะคะหอมหลาย คนจอยเป็นจังซี่ล่ะถือกินแล้วจัดการอิ่มทันทีเด้ ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยจ้า แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง นะคะเพื่อนๆ ผัดตะเภาทะเลน่าอร่อยมากเลยนะคะ วันนี้แดจังกึมโซสีมือเองเลยนะคะ บอกเพื่อนเด้อเพราะว่าจ่อยมากเลยช่วงนี้นะคะ มีผลไม้ด้วยนะคะเงาะ เงาะอันเงาะโรงเรียนนะคะเงาะโรงเรียน แม่ครัวกระจมแล้วแม่ครัวกระจมแล้ว อย่าเพิ่งจมนะคะ ข้าวเจ้าค่ะมื้อนี้ เมนูตอนเที่ยงนะ <laughs> ไข่ดาวค่ะ เดี๋ยวนี้เป็นคนจอยแล้วก็สิเป็นเนตรน้อยเอวสปริงคือสมัยเก่าแล้วเด้อพี่น้องบอกเพื่อนเด้อเพราะว่าจ่อยมากเลยช่วงนี้นะคะ มีผลไม้ด้วยนะคะเงาะ เงาะอันเงาะโรงเรียนนะคะเงาะโรงเรียนนะคะเพื่อนๆ ผัดตะเภาทะเลน่าอร่อยมากเลยนะคะ วันนี้แดจังกึมโซสีมือเองเลยนะคะ นะคะเพื่อนๆ ผัดตะเภาทะเลน่าอร่อยมากเลยนะคะ วันนี้แดจังกึมโซสีมือเองเลยนะคะ <laughs> สมัยก่อน <laughs> เขาเจ้าว่าแอลกิ้วคือ อ่าแมงอีนูนคือบ่แม่นแอลกิ้วคือมดตะน้อยเนาะเขาเจ้าว่าเนาะเดี๋ยวนี้ใกล้สิซ้ำนั่นแล้วเด้อ <laughs> ไข่ดาวค่ะ แม่ครัวกระจมแล้วแม่ครัวกระจมแล้ว อย่าเพิ่งจมนะคะ ข้าวเจ้าค่ะมื้อนี้ เมนูตอนเที่ยงนะหลายลูกอยู่ผู้ใด สิบแปดลูกแม่นบ่เนี่ยคือหลายกว่านั้น
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบโอ้โห
เพื่อเพื่อเบิ้ล
สงสัยให้ประทานเยอะๆชมอีกรอบนะคะ หอมคัก ถือกินก็อิ่มแล้วนะคะหอมหลาย คนจอยเป็นจังซี่ล่ะถือกินแล้วจัดการอิ่มทันทีเด้ หลายลูกอยู่ผู้ใด สิบแปดลูกแม่นบ่เนี่ยคือหลายกว่านั้น
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบโอ้โห
เพื่อเพื่อเบิ้ล
สงสัยให้ประทานเยอะๆที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยจ้า แซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวนี้เป็นคนจอยแล้วก็สิเป็นเนตรน้อยเอวสปริงคือสมัยเก่าแล้วเด้อพี่น้องเพื่อนเพื่อนทั้งหลาย <laughs> เด็กดื่นเที่ยงคืนก็บ่ได้นอนนอนเลาะบ้านเพื่อนหลาย นะคะให้ชมผลหมากหลากไม้ไปพร้อมเด้อแนวกินไปพร้อมค่ะขอบคุณลูกมาใหญ่คักแท้ เป็นตาแซ่บเนาะ
เป็นตัวตัว
ป๊าด
ซี่โครง โครงไก่
โธ่ ซี่โครงบุบ่แม่นซี่โครงบุญมาตัวซี่โครงไก่ <laughs> แม่ครัวกระจมแล้วแม่ครัวกระจมแล้ว อย่าเพิ่งจมนะคะ ข้าวเจ้าค่ะมื้อนี้ เมนูตอนเที่ยงนะ แม่ครัวกระจมแล้วแม่ครัวกระจมแล้ว อย่าเพิ่งจมนะคะ ข้าวเจ้าค่ะมื้อนี้ เมนูตอนเที่ยงนะ <laughs> ไข่ดาวค่ะ บ่แม่นเงาะบ้านเด้เงาะโรงเรียนเด้ <laughs> หวานหวานจ้ากรอบพร้อม ทุกครั้ง ลูกมือ <laughs> อันนี้ก็น้ำซุปนะคะ คนกันเด้อจ้าจังสิเห็น น้ำซุปป๊าด <laughs> สมัยก่อน <laughs> เขาเจ้าว่าแอลกิ้วคืออ่าแมงอีนูนคือบ่แม่นแอลกิ้วคือมดตะน้อยเนาะเขาเจ้าว่าเนาะเดี๋ยวนี้ใกล้สิซ้ำนั่นแล้วเด้อ <laughs> สมัยก่อน <laughs> เขาเจ้าว่าแอลกิ้วคืออ่าแมงอีนูนคือบ่แม่นแอลกิ้วคือมดตะน้อยเนาะเขาเจ้าว่าเนาะเดี๋ยวนี้ใกล้สิซ้ำนั่นแล้วเด้อ หลายลูกอยู่ ผู้ใด สิบแปดลูกแม่นบ่เนี่ยคือหลายกว่านั้น
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบโอ้
เพื่อเพื่อเบิ้ล
โห สงสัยจะให้ประ